มินิมาราธอนชายไม่เกิน 19 ปีค่ะ ผู้ที่ได้ลำดับที่ 3 เป็นชายทานธรรมศรีบรรเทาค่ะ
ครับและผู้ที่ได้ลำดับที่2ครับได้แก่ คุณโชคพิพัฒน์คำดวงครับ ใช้เวลาไปที่1ชั่วโมง10นาที53วินาทีครับ
และผู้ที่ได้ที่ 1 รุ่นนี้ค่ะ คุณศิวกรมุมมาลาค่ะทำเวลาไปที่ 44 นาที 23 วินาทีค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะ ไปด้วยกันไปกับไข่มุกค่ะ ไปไหนไปที่นั่นเลยนะคะ เห็นทุกที่ค่ะ เห็นทุกงานนะคะ วันนี้นะคะท่าน